ยายจันทร์พาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง พาแซ่บ กินขนมจีนขนมเส้นเป็นเด็กเส้นอีกแล้วจ้า แซ่บแซ่บ ส้มตำก็แซ่บรสชาติผู้ลางคนกินบ่ได้แซ่บหลาย ผู้ลางคนบ่กินกินบ่ได้จ้ารสชาติจัดจ้านในย่านนี้ กินต้องกินแซ่บๆพี่น้อง กินส้มตำต้องกินแซ่บๆคนบ้านๆ
ต้องกินต้องให้
กินหลายคน ผักกรอบๆผักกาดขาว
ว่าเรื่องกระเป๋าไปเนาะ
กินหยังก็ต้องกินแซ่บๆ กินให้แซ่บ แต่ว่าเผ็ด พี่น้องก็มาตอมน้ำ พี่น้องเขาก็อยากน้ำ พี่น้องก็อยากเข้ากล้องใครจ้ะพี่น้อง พี่น้องก็บินไปบินมาบินไปอยู่นี่หลาย บ่ได้เอิ้นก็มา ส้มตำคำใหญ่ๆ ถั่วฝักยาว ถ้ากินต้องกินให้แซ่บ กินหยังก็ต้องกินให้แซ่บ
แม่น อันได้กินก็ต้องกินให้มันแซ่บ
คำใหญ่ๆแซ่บๆ
ปลาบ่กินน้ำเฮาเนาะ
ต้องมียอดกฐินเนาะกินน้ำกิน
อืม
ยอดกฐินแม่ค้าบ่ไปหาเก็บ ต้องกินกับผักพื้นบ้าน กินขนมจีนกับอันส้มตำเฮาต้องกินกับผักพื้นบ้าน ผักกระถินในรั้ว กินทุกมื้อก็บ่เปิดบ่เบื่อเด้อส้มตำนี่ล่ะพี่น้องก็แม่นส้มตำเฮานี่ล่ะกินทุกมื้อ
มากินขนมจีนนำกันเด้อพี่น้อง
กินได้ทุกมื้อ
ขนมจีนพุ่นน่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่พุ่นน่ะทั้งส้มตำเด้อพี่น้องพุ่นน่ะทั้งส้มตำทั้งขนมจีน
ทอดหมูกรอบๆ
เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ
ฟังเสียงหย่ำ
ว้าวพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พุ่นน่ะ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเด้อจ้ะ
ฟังเสียงบ่ได้ใส่ไม้หยับ
กินไปนำกัน
เสียงหย่ำนะ สุดยอด กรอบ
แซ่บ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  แซ่บแซ่บ
ผักถั่ว ถั่วฝักยาว
แล้วก็มีไง มากันนะคะ
เด้งมาก
คลิปนี้ก็บ๊ายบาย
เป็นข้าวดำมัน